สวัสดีครับ วันนี้ KM Sharing Day ผมรัชตะตัวแทนจาก TGGS คณะ อี เอส เอส อี นะครับ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเออการแชร์ประสบการณ์สมัยผมที่สมัยผมที่ไปหา Research Internship สมัยผมเป็นเด็กปริญญาเอกที่ Carnegie Mellon นะครับ ว่าตอนที่ผมหา Internship ที่ตามบริษัท Tech Industry เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง แล้วก็หายังไงนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจเลยก็คือเนี่ย บริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเวลาเขามี lab เนี่ย ที่ lab เขาทำอะไรกัน อย่างแรกที่เขาทำก็คือเขาก็จะดูเกี่ยวกับการสร้าง Product ใหม่ๆ อย่างเช่นอะไร Google Google เนี่ย Product หลักของเขาคืออะไร Search Engine รายได้หลักทั้งหมดขึ้นมาจากเกิดขึ้นมาจากการโฆษณา ที่เกิดขึ้นเวลาเรา Search ใน Google แต่ในบริษัท Google เนี่ยเขาก็ยังมีทีมย่อยๆ หลายๆ ทีมที่เป็นทีมวิจัย ที่สร้างผลงานในการทำ Machine Learning ทำ Product ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ หรือ การทำพวก Self Driving Car ซึ่งถ้า ทุกท่านได้เห็นเนี่ยงานแต่ละอันอันนี้เนี่ยบางอย่างก็เกี่ยวกับตัวบริษัทหลัก บางอย่างเป็น Product ใหม่เลยอย่างเช่น Self Driving Car หรือรถที่ขับเองได้ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันกลายเป็นบริษัท ลูกออกมาแล้ว ซึ่งซึ่ง Google ก็ยัง invest กับบริษัทนี้อยู่ แล้วก็อาจจะกลายเป็น Product ให้เราได้นั่งในอนาคตนะครับ อนอกจากนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเขาก็จะมีทีม Research ที่โฟกัสว่า Product ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงในอีก ห้าถึงสิบ ปี อันนี้ก็ผมเอารูปเอ่อ memory หน่วยความจำที่ที่เราใช้กันอยู่ซื้อกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเอามาให้ดู บริษัท Intel เขาก็บอกว่า เนี่ยเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วเขาอยากรู้ว่าจะทำยังไงให้หน่วยความจำเรามีขนาดจาก แปด กิกะไบต์ สิบหก กิกะไบต์ กลายเป็นระดับ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ หรือ หนึ่ง เทราไบต์ได้ ซึ่งตอนนี้ Product ของเขาก็ถูกส่งออกมาตามตลาด อาจารย์ทุกท่านจริงๆสามารถซื้อได้นะครับ แต่ตอนนี้มีราคาแพงมากอยู่ แต่ว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เราสามารถมีหน่วยความจำขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ สิบถึงหนึ่งร้อย เท่าได้แล้ว ซึ่งก็เกิดจากทีมวิจัยนั่นแหละครับ ที่เขาทำงานวิจัยขึ้นมาแล้วดูว่าในอนาคตทิศทางของ Tech Industry จะไปทางไหน แล้วเขาก็จะพยายามตอบโจทย์ในระยะยาว ระยะยาวเนี่ยผมหมายถึง ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้า อีกอย่างหนึ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือทีมวิจัยก็จะไปตอบโจทย์เรื่องว่าจะทำไงให้ทุกอย่างถูกขึ้น จะไปทำยังไงให้รายจ่ายของบริษัทน้อยลง ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามี เซิร์ฟเวอร์ขนาด Data Center อย่างเช่น Microsoft ที่เขาทำ Service เกี่ยวกับ Cloud รายจ่ายหลักๆของของ Cloud Service ของ Microsoft เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการทำระบบการเลี้ยงไฟและการควบคุมอุณหภูมิไม่ให้คอมพิวเตอร์ overheat ทีมวิจัยเขาก็มีไอเดียปิ้งขึ้นมาบอกว่า เนี่ยมหาสมุทรมีความเย็นมากเลย แล้วก็โยน Data Center เข้าไปใต้ทะเลกันเถอะ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน Microsoft มี Data Center บางชิ้นจริงๆที่ที่ถูกโยนเข้าไปใต้ทะเลเพื่อจัดการเรื่องการควบคุมอุณหภูมิของ Data Center แล้ว เพื่ออะไรเพื่อประหยัด cost แล้วในใน Data Center พวกนี้ทุกคนก็ยังสามารถใช้คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในไอแคปซูลอันนี้ได้อยู่ นอกจากนั้นเนี่ยบริษัทเขาก็ยังต้องการ dominate core market ของเขา เขาก็ยังเป็นการต้องการความเป็นอันดับหนึ่งในโลก เพราะฉะนั้นทีมวิจัยพวกนี้เนี่ยงานทั้งหมดที่ออกมาก็จะกลายเป็นจุดที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งของบริษัทในเชิงนวัตกรรมทำให้บริษัทอื่นไม่สามารถมาแข่งกับเขาได้ อ่าถ้าเราดูในประโยชน์สำหรับเด็กปริญญาเอกของเราที่ที่เราเห็นว่าเฮ้ยเด็กเก่งจังเลยเราควรจะ support เขาเรา support เขายังไงดี อย่างแรกเนี่ยคือการที่เขาถ้าเขาไปทำ research internship หรือไปเป็นการฝึกงานตามบริษัท แต่ไม่ใช่การฝึกงานที่แบบไปอยู่ใน product team ไม่ได้ฝึกงานเพื่อไปสร้าง product ที่ขายกันอยู่ในปัจจุบัน เขาฝึกงานเพื่อไปดูว่า product ในอนาคตของบริษัท จะต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ประโยชน์ของเด็กคืออะไร คืออย่างแรกชัดเจนมาก ๆ เราก็ได้ collaborate กับคนที่อยู่ใน industry โดยเฉพาะคนที่อยู่ใน research team อันนี้คือตัวอย่างของผม ตอนที่ผมได้ทำ internship ผมก็ได้คุยกับนักวิจัยแต่ละบริษัทที่ผมเอาโลโก้ขึ้นมาดู เอ เอ็ม ดี NVIDIA Intel Labs VMware Research ซึ่งบริษัทพวกนี้ก็ทำงานวิจัยทั้งด้านด้าน Computer System และ Computer Hardware ทำให้ผมได้ความรู้เยอะขึ้นมาก ๆ จากการคุยจากกับกับนักวิจัยพวกนี้ผมก็จะเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในอุตสาหกรรม ที่ไม่สามารถแก้ได้โดยความรู้ปัจจุบัน เขาต้องสร้างความรู้ใหม่เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ย lab เราอ่ะก็มีเครื่องมือไม่ครบ การที่เราได้ไปทำเอ่อเอ่อ internship ตามบริษัทพวกนี้บริษัทก็จะยอมที่จะเอาเครื่องมือที่เขามีอยู่ในบริษัทอะมาใช้ให้กับงานวิจัย สำหรับงานวิจัยเรา ซึ่งก็คืองานวิจัยร่วมกันระหว่าง lab เราเองกับ lab ของบริษัท อ่าซึ่งซึ่งผมก็ว่ามันเป็นการ win-win ที่ เรามีปัญหาที่บริษัทสนใจ เราก็ไป solve ปัญหานี้ที่บริษัทแล้วเขาก็ให้ resource ออกมา เราก็สามารถใช้ประโยชน์พวกนี้ในการสร้าง high impact paper ที่มีคนสนใจ อันนี้ผมก็จะโชว์ตัวอย่าง paper ที่ผมได้ตีพิมพ์เวลาที่ผมไปได้เป็น internship ที่ตาม lab ของบริษัท ซึ่งซึ่งก็นอกจากจะได้ประโยชน์ในตัวเด็ก ซึ่งได้ paper เอามาประกอบกันเวลาเราทำ พี เอช ดี อาจารย์ก็ได้ collaboration ได้ paper เหมือนกัน นอกจากนั้นเนี่ยตัวเด็ก พี เอช ดี เองถ้าไอเดียบางอย่างมันสามารถเขียนเป็น patent เขียนเป็นสิทธิบัตรได้ เราก็สามารถจดสิทธิบัตรพร้อมกันร่วมกันกับบริษัทได้อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมมีได้มีโอกาสจดสิทธิบัตรอันนึงตอนที่ผมไปทำ internship เพราะว่าไอเดียอันนี้เนี่ยนอกจากเอามาเขียน paper เสร็จแล้วเขาก็ถามผมมาว่าเอออันนี้เรามาเอามาจดสิทธิบัตรกันเถอะ อืม ถ้าเราเห็นประโยชน์พวกนี้นะซึ่งประโยชน์มันมันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเออเป็นสิ่งที่ดีเราเราควรจะทำอ่าแล้วแล้วปัจจุบันเนี่ยในเอเชียเราเริ่มมี lab ที่มาจากบริษัทใหญ่ๆ แบบ Microsoft Research Intel Lab Google Lab เอ่อ Lab ของ Google ซึ่งเขาไม่เรียกว่า Google Lab แต่ก็เป็นทีม Google ที่ที่ทำงานวิจัยนะครับอยู่ทั่วไปเลยตามเอเชีย จีน สิงคโปร์ อินเดียเอ่อญี่ปุ่น เกาหลี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเด็กปริญญาเอกที่เก่งๆ ที่เราอยากสนับสนุนเนี่ยเราจะสามารถบอกเขาได้ยังไงว่าเขาต้องทำตัวยังไงบ้าง อย่างแรกที่สำคัญคือ ด้วยความที่เขาอยู่ประเทศไทย วิธีเดียวที่เขาจะทำได้เขาต้องไปอยู่ในเรดาร์ของคนให้ได้ แล้ววิธีเดียวที่ทำได้ที่ผมคิดออกเนี่ยก็คือต้องตีพิมพ์ ตีพิมพ์ไปที่ไหน ตีพิมพ์ไปที่ที่ดีที่สุดเลยที่เราทำได้ ซึ่งในสาขาคอมพิวเตอร์ทั้งวิศวกรรมวิศวกรรมวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์และวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ ระดับโลก เราไม่แคร์วารสารวิชาการ สิ่งที่สูงที่สุดในเชิงการตีพิมพ์ที่เราไปได้เป็น conference เป็นงานประชุมทางวิชาการ ถ้าเราไปดู ranking ทั้งหมดที่เกี่ยวกับ ซี เอส ตัวอย่างเช่น ซี เอส ranking dot org ซึ่งก็มีการ list ว่า outlet ของ paper ที่ดีที่สุดในโลกของแต่ละสาขาใน Computer Science Computer Engineering คือ conference อะไรบ้าง อันนี้เนี่ย ข้อดีก็คือตัวแทนจากบริษัทที่อยู่ใน Research Lab ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะไป conference พวกนี้เหมือนกันเพื่อเขาจะได้ตามเทคโนโลยี แล้วก็ได้ฟัง talk ได้ดู paper ได้อ่าน paper เราก็จะสามารถทำให้เด็กได้ไปบรรยาย แล้วก็ได้ expose ตัวเองว่านี่เป็นงานของเรานะ เป็นงานของเด็กเรานะ map กับบริษัทไหม บางทีเขาก็จะเข้ามา approach เด็กเราแล้วก็ขอไปทำ intern เวลาที่ไป conference เราก็ควรจะแนะนำเด็กว่าเนี่ยนอกจากที่จะก็ก็ต้องต้องบรรยายให้ดีนะ อย่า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 ให้มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษทำให้มันถ้าภาษาอังกฤษเขาไม่คล่อง อย่างน้อยตัวสไลด์ต้อง perfect ต้องทำให้คนเข้าใจให้ได้ว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วระหว่างที่มีเบรก ระหว่างที่ทุกคนกินข้าวเย็น เราก็ควรจะสนับสนุนและบอกให้เด็กว่าให้ network ให้ตลอดเวลา ตื่นมาเจ็ดโมงคุยกับคนเลย พักก็คุยกับคน กลางวันก็ต้องไปคุยกับคน ตอนเบรกตอนบ่ายก็ต้องไปคุยกับคน ตอนเย็นก็ต้องไปคุยกับคน เวลาผมไป conference เนี่ย ผมนอกจากที่จะฟัง talk ฟัง technical talk เนี่ย ช่วงเบรกช่วงอะไร ผมก็ต้องคุยกับ colleague ที่อยู่ในสาขาเดียวกัน คุยเรื่องงานวิจัย คุยว่าไอเดียเขาทำอะไรอยู่ เพื่อที่จะเอากลับมาทำงานวิจัยของเรา ผมก็ต้องทำอย่างเงี้ยตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ถ้าเขาจะไปไหนเพื่อคุยอะไรกันต่อ เราก็ควรจะพยายามตามเขาไปจนเราหมดพลังของวันนั้น ตื่นขึ้นมาทำเหมือนเดิม ข้อดีคืออะไร คนที่อยู่ตามบริษัทเขาก็อยากที่จะได้ intern เก่งๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูอยู่ตลอดเวลาว่า มีใครบ้างที่ทำงานคล้ายๆกับที่เราทำอยู่ แล้วก็เขาก็จะ offer internship ให้ อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นได้คือถ้ามี grant proposal ซึ่งหลายๆ บริษัทเวลาเขาเปิดเนี่ยเขาเปิดให้คนทั่วโลกสมัครได้ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ proposal funding ตัวนั้น แต่เนื้อหาในนั้นเนี่ยถูกอ่านโดย engineer ถูกอ่านโดยนักวิจัยตามบริษัท เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราเขียน proposal ที่ตรงกับที่บริษัทอยากทำ เราอาจจะไม่ได้ถูกหยิบขึ้นมาเป็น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 ตัว funding support อาจจะมีอาจารย์ผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วได้เงินตรงนั้นไป แต่เด็กพวกนี้เวลาเด็กส่ง proposal เพื่อขอ fellowship เพื่อขออะไรเนี่ยตัวอย่างผมยกตัวอย่างตัวผมเองก็ได้ ผมเคยส่ง proposal ไปที่บริษัท VMware คนที่อ่านสรุปกลายเป็นว่านักวิจัยที่อยู่ใน VMware Research ซึ่งเขากำลังตั้งทีม VMware ปีแรกวันนี้เป็นปีแรกที่ VMware ตั้งทีม Research คนที่เป็นนักวิจัยคนนี้ได้อ่าน proposal ผม แล้วเขาก็ติดต่อผมมาบอกว่าเขาเห็น proposal มันคือสิ่งเดียวกับที่เขาพยายามทำอยู่ มาร่วมงานกันเถอะ แล้วผมก็ไปทำ internship ที่ VMware internship เสร็จปั๊บได้กลายเป็น paper สอง paper อ่าซึ่ง paper ทั้งหมดและ internship ตัวเนี้ยเกิดขึ้นมาจากการที่เรา submit proposal เข้าไป นอกจากนั้นเนี่ยเวลาบริษัทมีเปิดแข่งขัน โดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นออนไลน์ เราไม่ต้องถ่อไป ไม่ต้องถ่อไปแข่ง ไม่ต้องไปเปลี่ยน time zone ไม่ต้อง jet lag ก็อาจจะสนับสนุนให้เด็กแข่งได้ เพราะว่าจริงๆผมก็ว่ามจพเนี่ยมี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 ไฟในการที่จะแข่งนู่นแข่งนี่อยู่แล้ว เรามีทีม robot ทีมเอ่อที่แข่งได้รางวัลมา บางทีเราก็บอกเด็ก เออเนี่ย ไปดูแข่งอันนี้สิ ลองไปแข่งไหม แล้วก็เผื่อถ้าได้รางวัลอะไร เผื่อจะได้ไปทำ intern เผื่อจะได้ไปคุยกับคนที่เป็นวิศวกรที่บริษัทและสร้าง network ด้วยส่วนตัวเราเองถ้าเราเป็นอาจารย์เนี่ย เราช่วยอะไรได้บ้าง อย่างแรกก็คืออ่าอย่างที่บอกส่ง proposal เหมือนกันเด็กส่งได้สำหรับ fellowship เราส่งได้สำหรับ funding ซึ่งก็ยากอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องไปแข่งกับคนทั่วโลก แต่ว่ามันจะทำให้งานเราไปอยู่ในเรดาร์ของคนอื่นว่า เออ เฮ้ย มีงานจากไทยที่แบบพยายามทำแบบนี้เหมือนกันเผื่อว่าบางทีถ้าคนที่อ่านเป็นเพื่อนเราสมัยเรียน เขาอาจจะ contact เรามาก็ได้ หรือว่าการที่เราไป give talk ตามบริษัทใหญ่ ๆ หรือตามมหาวิทยาลัยเนี่ยที่อยู่ต่างชาติเนี่ย คือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะคิดว่ามันเป็นประโยชน์อยู่ ก็ควรจะทำเพื่อที่จะให้ดูว่านี่คือ research topic ใน lab เรานะ เขาก็บางทีเขาจะ approach เรามา เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าว่าว่าถ้าทำเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อีกอย่างหนึ่งที่คือที่ทำได้ก็คือบางทีเราก็อาจจะไป offer ว่าเออเรามีโปรเจกต์แบบนี้นะ เรา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มี funding ที่พร้อมที่จะให้เงินเรามาทำโปรเจกต์ แต่สนใจ collaborate กันไหม เอาตัวนักวิจัยเนี่ยแหละมาทำงานร่วมกัน แล้วเด็กปอเอกของเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ผู้ผู้ผลิตงานผู้คนหลักในในโครงการพวกนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการทำงานที่ฟรี เพราะว่าเขาไม่ได้ส่ง support ในเชิง funding แต่การที่เราเข้าใจปัญหาที่ที่บริษัทเจอการได้รับ feedback จากทาง industry โดยเฉพาะตาม lab เนี่ย มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่งานเนี้ยจะได้ตีพิมพ์ในที่ที่สูงขึ้นได้ และคนพวกนี้เนี่ยเวลาเขาต้องการจ้าง intern เนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมาบอก บอกทุกคนที่เขารู้จักที่เขาคิดว่าคนกลุ่มนี้ไว้ใจได้ที่จะเลือกคนที่เป็นเด็กเก่งๆมาที่ทีมเขาได้ อันนี้ก็คือตัวอย่าง เช่น อันนี้มีเป็นอีเมลที่ผมได้จาก นักวิจัยอาวุโสตอนนี้เขาเป็น director อยู่ที่ Intel Lab ที่อินเดีย พอดีผมได้มีโอกาสไปร่วมงานทำวิจัยอันนึงเกี่ยวกับการสร้างฮาร์ดแวร์เพื่อทำ ดี เอ็น เอ sequencing แล้วเราก็พยายามตีพิมพ์กันอยู่ในปัจจุบันถึงแม้วันนี้ก็เราก็ยังพยายามเขียน paper กันอยู่ แต่เขาก็ได้ติดต่อกันมาว่า เออเนี่ย ตอนเนี้ย Intel Lab ที่อินเดียเปิดตำแหน่งอยู่นะ เมื่อเมื่ออันนี้คือเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนก่อน ผมรู้จักเด็ก พี เอช ดี ที่ทำด้านสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ที่ที่แบบเก่งๆ คนไหนไหม ถ้ามีใครสนใจอีเมลไปบอกเขาได้นะ เพราะว่าเขาต้องการหา intern ซึ่งอีเมลประเภทนี้เนี่ย ซึ่งคือคือถ้าเรามีเด็กที่พร้อม เราก็จะส่วนมากเราก็จะส่งไป และงาน internship หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในในอเมริกา อย่างมหาลัยผมที่ Carnegie Mellon เนี่ย เกิดขึ้นจากอีเมลประเภทนี้เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นการที่เราเพิ่ม connection ของเรา เพิ่มการร่วมงานของเรา ถึงแม้จะเป็นการทำฟรี มันก็สามารถช่วยให้เด็กปอเอก หรือช่วยให้เด็กในในในมหาวิทยาลัยของเราที่ที่อาจจะมีแววที่ที่ที่จะได้เติบโตและได้ทำงานวิจัยที่ที่แบบเจ๋งๆได้เนี่ยได้ไปทำงานตามแลบพวกนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเราเราสามารถช่วยเด็กๆได้ก็คือว่าถ้าถ้าเรารู้จักเพื่อนๆ สมมุติเพื่อนๆที่เราเรียนเรียนปริญญาเอกมาเนี่ยแล้วเขาจบเข้าไปมหาลัยต่างชาติมีทีม หรือมหาลัยในไทยด้วยกันก็ได้แต่เป็นทีมจากมหาลัยอื่นเนี่ยเราก็ควรจะ collaborate ควรที่จะร่วมงานกัน เพราะว่าอะไรเขาก็จะมี network ของเขาเรามี network ของเราบางทีคุยไปคุยมาเราได้ network เพิ่มได้งานเพิ่มบางคนก็อาจจะมาจาก lab บางคนอาจจะมาจากมหาลัยอื่นๆ ถึงจุดหนึ่งเราก็จะรู้จักคนเยอะพอที่บอกว่า เอ้ย คนเนี้ยทำปัญหานี้อยู่เลย ถ้าเด็กสนใจพอดี เราก็จะได้ไปคุยกับให้ถูกว่าคุยกับใคร ถ้าเขาสนใจงานตรงกัน บางทีส่วนมากเขาก็จะบอกว่า เออ เรามาร่วมงานกันเถอะ เพราะว่าไม่มีใครอยากแข่งขันกันอยู่แล้วในในในเชิง research ถ้าร่วมงานกันได้มันก็มีประโยชน์ การที่เราไป conference และ network เนี่ยก็ช่วยได้ แต่ผมอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าทุกท่านก็คงทำอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนมากปัญหาการ network เวลาเราไป conference เนี่ยปัญหามันจะคือเด็กประหม่าเอ่ออาจจะเครียดเป็นครั้งแรกต้องบรรยายด้วยต้อง network ด้วยส่วนมากเด็กก็จะหนีเข้าห้องเอ่อเตรียมซ้อม talk อะไรตลอดเวลา เราก็จะต้องคอย encourage เด็กว่าแบบออกมา network นะทำความรู้จักกับนักวิจัยทำความรู้จักกับอาจารย์ท่านอื่นที่เป็นอาจารย์อาวุโสแล้วดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่เผื่อที่เราจะทำอะไรที่มีประโยชน์ หรือเผื่อที่จะทำงานร่วมกับอาจารย์อาวุโสใน field เราได้นะครับ หรืออันสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นไอเดียที่ที่ผมพยายามจะผลักดันอยู่ แล้วก็ก็เห็นผลในประมาณหนึ่งก็คือบางทีเราถ้าเรามีไอเดียอะไรที่อย่างตัวผมเองตอนนี้ผมไม่มีเด็กปอเอก เพราะฉะนั้นถ้าผมมีไอเดียอะไรขึ้นมา ผมไม่สามารถถ้าเป็นไอเดียที่ขนาดใหญ่ที่ต้องใช้ manpower เยอะๆ บางทีเราอาจจะต้องพึ่งคนอื่น แล้วก็ใช้ไอเดียนี้แหละเสนอเข้าไปว่าเฮ้ย มีใครที่เรารู้จักไหมที่เรา reach out ไปได้แล้วบอกว่า มีใครสนใจทำปัญหานี้ไหม เพราะว่าบางทีอ่ะปัญหาพวกเนี้ย มันก็ ถูก solve ได้ถ้าเราเอาทีมที่ขนาดเล็ก ห้าหก ทีมมารวมกัน ซึ่ง ห้าหก ทีมรวมกันปั๊บก็จะกลายเป็นทีมขนาดใหญ่ ตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์ที่ที่ร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยในเกาหลีสามมหาวิทยาลัย เพราะอะไรอาจารย์เราทั้งสามคนไม่มีใครมีเด็กเลย มีเด็กปอโทหนึ่งคน พอรวมกันเป็นทีมใหญ่ขึ้นมาปั๊บตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีคนอยู่ห้าคนช่วยกันทำแทนที่จะมีเด็กปอโทหนึ่งคนอาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่งคนก็กลายเป็นมีอาจารย์ที่ปรึกษาสี่คนเด็กปอโทหนึ่งคนช่วยกันทำโปรเจกต์อันนี้ มันก็สามารถทำให้ไอเดีย ที่ อาจจะทำได้ยากถ้าทีมเราเล็กเนี่ยสามารถสร้างถูกสร้างขึ้นมาได้ แล้วก็มีประโยชน์สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย สร้าง network สำหรับตัวเราเองสำหรับแบบเราเองได้ โดยเฉพาะการ network กับต่างชาติ เนื้อหาที่ผมมีเท่านี้ก็ก็หมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเวลาที่ทุกท่านให้มา แล้วก็ถ้ามีใคร สนใจอะไรที่จะสมมุติจะอยากร่วมงานกันก็ติดต่อผมได้นะครับ ผมเป็นอาจารย์ใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ทำความรู้จักกับอาจารย์แต่ละท่านเท่าไหร่ก็ก็อยากจะทำความรู้จักกับอาจารย์ ในในในมจพอเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะคณะ คณะอื่นที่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 อย่างเช่นคณะวิศวะ คณะวิทยาศาสตร์ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับโอกาสที่ที่ได้มา present วันนี้นะครับ สวัสดีครับ